พูดกันเลย เดี๋ยวจะหาว่ามาว่าแต่เพื่อนให้ฟัง สรุปเลยว่าเพื่อนคนนี้พอต่อมาเมื่อปี 2562 เขาได้เอาเห็ดหลินจือที่บรรจุเป็นแคปซูลนะคะ เป็นขวดๆน่ะ เอามาขายให้พี่เจ๊ย และให้พี่เจ๊ยสมัครเป็นสมาชิกด้วย พี่เจ๊ยก็สมัครอะไรเรียบร้อย ก็กินของเขานะคะ แต่นี่ขออนุญาตไม่บอกยี่ห้อก็แล้วกัน เขามีปัญหาอยู่หลายยี่ห้อนี้ไม่แน่อาจจะโดนจับไปหมดแล้วก็ได้ <laughs> นะคะ ก็เป็นเห็ดหลินจือที่บรรจุเป็นแคปซูลใส่ขวดมาเอามาขายให้พี่เจ๊ย พี่เจ๊ยก็กินทีแรกก็ดูเหมือนมันจะโอเค แต่กินแล้วเนี่ยบอกเลยเห็ดหลินจือ กินแล้วเนี่ยจะปัสสาวะบ่อยนะคะ ตัวเพื่อนเองที่เขากินเขาก็เป็นเหมือนกัน จะเข้าห้องน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อยนะคะ แล้วก็พอกินต่อมาเนี่ย เราต้องเท้าความด้วยเห็ดนี่ด้วย แล้วก็อาจจะเป็นที่พี่เจ๊ยเนี่ยกินน้ำสมุนไพรที่ว่าผสมพวกเห็ดพวกอะไรที่ผสมในซุปไก่เอยอะไรเอยอย่างเงี้ย กินเป็นแบบขวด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 กินสะสมมา แล้วก็ต่อมาก็มากินเห็ดหลินจือที่เขาเอามาขายเนี่ย แล้วมันก็เลยทำให้พี่เจ๊ยเนี่ยผื่นขึ้นทั้งหลังเลยค่ะ แล้วก็ที่แขนที่ขานะคะ แล้วก็พอบอกกับเขาว่าเรากินแล้วเราแพ้ เขาก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรให้พี่เจ๊ยเลยนะคะ แถมเขาต่อว่าพี่เจ๊ยด้วยคุณแม่เขาด้วยนะคะ